สวัสดีครับ ผมใหญ่ AV Camera และนี่คือรายการ Tech Chill รายการ IT Variety ทุกครั้งที่เราพบกันนะครับผมก็จะเอากล้องหรือว่าอุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ มารีวิวให้ชมนะฮะแต่ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตอนพิเศษจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่เราจะเอามารีวิวกันเนี่ยนะครับจะเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดนะแล้วก็เป็นกล้องที่เรียกว่าเป็นรุ่นแรกของโลกก็ว่าได้นะครับมันเป็นกล้องที่พลิกโฉมวงการถ่ายภาพไปเลยเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือ Sony Alpha 7 นะครับ ตัว Sony Alpha 7 เนี่ยนะฮะที่บอกว่ามันพลิกโฉมวงการถ่ายภาพเพราะว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้อง Mirrorless Full Frame ตัวแรกของโลกนะครับซึ่งตัวกล้องนะฮะก็เล็กตามสไตล์ของกล้อง Mirrorless นะครับแต่เซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยไม่ได้เล็กตามเซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นขนาด full frame นะฮะตัวกล้อง Alpha 7 นะฮะออกมาใน 2 รุ่นนะครับก็คือ Alpha 7 กับ Alpha 7R นะครับทั้ง 2 ตัวจะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับจะต่างกันตรงที่ว่าเซ็นเซอร์รับภาพของตัวกล้องนะครับตัว Alpha 7 เนี่ยนะฮะจะมีความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล ส่วนตัว 7R นะครับก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 36 ล้านพิกเซล แล้วก็ตัว 7R เนี่ยตัวเซนเซอร์นะครับมันจะไม่มีตัว low pass filter นะครับก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันคมมากขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวผมบอกให้ฟังอีกทีว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ กล้องทั้ง 2 ตัวคือทั้ง Sony A7 แล้วก็ A7R เนี่ยนะฮะจะประมวลผลด้วย Bion X Processor นะครับก็จะเป็น Image ตัว Processor ตัวล่าสุดของ Sony เขานะฮะแล้วก็ Image Processor ตัวนี้เนี่ยประมวลผล RAW ไฟล์ออกมาเป็น 14 บิตนะครับความเร็วชัตเตอร์สูงสุดที่เขาทำได้ก็คืออยู่ที่1ส่วน 8,000 วินาทีนะเพียงพอสำหรับการถ่ายภาพกีฬาหรือว่าการถ่ายภาพที่ใช้เลนส์รูรับแสงกว้างๆในที่กลางแจ้งนะครับคือบางทีเองเนี่ยพอเราใช้รูรับแสงกว้างสุดเนี่ยนะครับแสงเนี่ยมันค่อนข้างจะเวอร์วิธีชดเชยกลับขึ้นมาก็คือเราจะต้องใช้ speed shutter สูงๆเนี่ยชดเชยกลับขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของตัว ISO นะครับก็ 25,600 นะถ่ายในที่แสงน้อยได้สบายๆนะครับมาดูเรื่องของระบบโฟกัสกันบ้างนะครับการโฟกัสเนี่ยนะฮะข้อแตกต่างของ A7 กับ A7R ก็จุดหนึ่งก็คือเรื่องการโฟกัสนะครับ A7R เนี่ยจะใช้เป็นระบบของการ contrast detect นะครับก็จะมีจุด contrast detect เนี่ย25 จุดนะฮะแล้วก็ บางคนจะบอกว่า A7R เนี่ยมันมีแต่ Contrast Detect Focus จะเร็วไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่า ทาง Sony แก้ปัญหาเรื่องของ Contrast Detect มานะครับ Sony เรียกว่า Fast Intelligent Auto Focus นะครับ โฟกัสค่อนข้างจะเร็วเลยทีเดียวนะครับ แม้จะมีแต่ Contrast Detect นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว A7 นะฮะ Alpha 7 เนี่ย จะเป็นระบบโฟกัสที่เป็น Hybrid ก็คือเขาจะมีเป็น ตัว Contrast Detect ด้วย แล้วเขาเพิ่มความสามารถของ Phase Detection เข้ามานะครับ Phase Detection ของตัว Alpha 7 เนี่ยนะฮะจะเป็น Phase Detection 117 จุดนะฮะเยอะมากเรียกว่า คลุมทั้งหน้าจอเลยจริงๆนะครับ แล้วก็การที่มันมี Phase Detection เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการที่ โฟกัสในที่แสงน้อยนะครับเขาก็จะโฟกัสได้เร็วกว่าตัว 7R นิดนึง แต่ว่า 7R ก็จะได้ในเรื่องของความสามารถของตัวเซนเซอร์ที่มันเป็น 36 ล้านกับมันไม่มี low pass filter เพราะฉะนั้นภาพคมกริบแน่นอนครับ มาดู body ของตัวกล้องกันบ้างนะครับ ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยจะเป็น Weather Seal นะครับ Magnesium Alloy Body นะครับ ทั้งตัว Alpha 7 แล้วก็ Alpha 7R นะฮะ แล้วก็จากด้านบนสุดของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัว Hot Shoe นะฮะ ซึ่งเอาไว้ต่อแฟลชนอกนะครับ แต่ว่านอกจากที่จะต่อแฟลชนอกแล้วเนี่ย Sony เรียก Hot Shoe ตัวนี้ว่าเป็น Multi Interface Shoe นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาพวกไมโครโฟน หรือว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆของ Sony นะครับมาใส่ด้านบนได้นะครับ อุปกรณ์เสริมพวกนี้เนี่ยก็ใช้ร่วมกับพวก Sony RX1 ส่วนตัว Dial นะครับ Dial เลือกโหมดนะฮะของตัวกล้องเนี่ย เขาสามารถจะหมุนได้รอบนะฮะ คือเราสามารถจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้ คือข้อดีของการที่เป็น Dial หมุนได้รอบเนี่ยบางครั้งนะครับเรามองอยู่ตรงนี้นะครับเรามองผ่าน viewfinder อยู่เราไม่ต้องการที่จะลดกล้องลงมาหรือว่าเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนได้เลย แล้วก็หมุนไปทางไหนก็ได้ มันจะไม่เหมือนกล้องบางตัวที่ว่าเราหมุนไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ต้องหมุนกลับนะฮะ Dial นะครับ Dial ตรงนี้เองเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 อันนะครับ ก็จะมี Dial ด้านหน้านะครับ มี Dial ด้านหลังนะครับ และก็ Dial ตรงนิ้วโป้งตรงนี้นะฮะ3อัน ซึ่งเราสามารถที่จะ เอาไว้เป็นตัวปรับตั้งค่าได้นะครับ ปรับ Speed Shutter ปรับรูรับแสงหรือว่าตั้งค่าอื่นๆเนี่ยเราก็ปรับจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านบนเองเนี่ยเขาจะมี Custom Button ให้ 3 ปุ่มนะครับ ก็จะมี C1 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ C2 อยู่ด้านหลัง แล้วก็ C3 อยู่ล่างสุดตรงนี้ นะฮะ ซึ่ง 3 ปุ่มนี้เนี่ยเราตั้งเป็นเมนูอะไรก็ได้ เมนูไหนเราใช้บ่อย เราก็เซตมานะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Memory Card นะฮะ ช่องใส่ Memory Card นะครับ กล้องทั่วๆไปเนี่ยจะเอา Memory Card ไว้ด้านข้าง หรือไม่ก็อยู่ด้านล่างนะฮะ แต่ว่า ตัว A7 นะครับจะเอากล้องเอาช่องเสียบ Memory Card เนี่ยนะครับมาอยู่ด้านหลังนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ ผมว่าการย้ายจุดเสียบนะฮะหรือว่าสล็อตเสียบ Memory Card ตรงนี้เองเนี่ยใช้งานค่อนข้างจะสะดวกเลยทีเดียว เพราะว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยน Memory Card นะครับเราก็แค่เปิดตรงนี้แล้วก็ หยิบออกมา คือเราไม่ต้องมานั่งพลิกตัวกล้องมาแล้วก็เปิดออกมา หรือว่า กล้องบางตัวที่ว่าใส่ Memory Card ไว้อยู่ด้านล่างเนี่ยบางครั้งเราใช้งานคู่กับขาตั้งกล้องนะฮะสิ่งที่เจอคือไอ้ตัว plate ของขาตั้งกล้องเนี่ยมันไปปิดฝา Memory Card จะเปลี่ยน Memory Card ทีก็ต้องถอด plate กันออกมาแล้วก็เปลี่ยนนะครับซึ่งมันก็จะลำบากไปหน่อยนะฮะ มาดูด้านนี้กันบ้างนะครับด้านนี้เนี่ยนะครับ ด้านบนนะครับด้านนี้เนี่ยจะเป็น port ต่อเชื่อมนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยมันก็จะมี port สำหรับไมโครโฟนนะครับแล้วก็ อันล่างลงมานะครับก็จะเป็น port สำหรับหูฟัง เราสามารถที่จะเสียบหูฟังได้ คือเราสามารถที่จะ sound check ได้นะครับ monitor sound ได้ว่าเวลาที่เราอัดวิดีโออยู่เนี่ยเสียงเข้ามาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดีไหมแล้วก็นอกจากที่ว่าเราจะเสียบหูฟังแบบนี้ได้เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะดู audio level ก็ได้ หน้าจอเขามีแสดง audio level ขึ้นมาให้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับการถ่ายวิดีโอจริงๆตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ด้านล่างต่อมานะครับก็จะเป็นพอร์ต HDMI นะฮะอันล่างสุดเนี่ยจะเป็นพอร์ต HDMI แล้วก็เป็น Micro USB อยู่ด้านบน แต่ว่า Micro USB เนี่ย Sony ก็เรียกว่าเป็น Multi Interface Port เหมือนกัน เพราะว่าคุณสามารถจะใช้อุปกรณ์เสริมอื่นๆของตัว Sony เนี่ยเอามาเสียบที่พอร์ตนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ พอเป็นกล้อง mirrorless full frame นะฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันใช้ mount lens เป็น mount lens อะไรหรือว่าเอาเลนส์อะไรมาใส่กับเขานะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะสืบเชื้อสายมาจาก Sony Nex เพราะฉะนั้น mount lens ก็ยังเป็น mount lens ของ Sony Nex ก็คือเป็น E-mount นะฮะ แต่ E-mount ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็น E-mount ที่รองรับเลนส์ full frame ของ Sony ด้วยนะครับ Sony เนี่ยตอนนี้ก็จะเปิดเลนส์ที่เป็น full frame ออกมารุ่นใหม่ๆนะครับที่กำลังจะออกมาในตลาดก็มีอยู่ประมาณ 3-4 รุ่น แต่ว่า Sony ก็ให้คำสัญญาไว้ว่าภายในปีหน้าก็คือปี 14 เนี่ยจะออกเลนส์ที่เป็น E-mount full frame เนี่ยมาอีกประมาณ 10 ตัวนะครับ ตัวเลนส์นะฮะพอใส่ถ้าเป็น E-mount full frame เราก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเลยนะครับแต่ถ้า เกิดบอกว่าแล้วถ้าเราเอาเลนส์ Nex รุ่นเก่ามาใส่นะครับเอาเลนส์ E-mount รุ่นเก่ามาใส่ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับตัวกล้องก็จะ crop sensor ลงมาให้เป็น 1.5 นะครับความละเอียดของภาพที่ได้ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 15 ล้านพิกเซลนะครับแต่การ crop ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าเราจะ crop เป็น Auto Crop ก็คือพอใส่เลนส์ปุ๊บแล้วมัน crop sensor ลงมาให้เลย หรือว่าจะเป็น manual ก็คือเราสามารถจะเลือกเองได้ว่าจะ crop หรือไม่ crop แต่ถ้าไม่ crop เนี่ย เวลาที่เราเอาเลนส์พวก APS-C มาใส่นะฮะเราก็จะเจอปัญหาว่ามันก็จะมีขอบดำนะครับ ก็คงต้องเลือกดูนะฮะส่วนตัวเลนส์นะครับนอกจากที่จะเอาเลนส์ของ Sony มาใส่เองได้แล้วนะครับเลนส์ E-mount เองมาใส่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีเลนส์ของ Alpha นะครับบางท่านอาจจะถามว่าแล้วเลนส์ Alpha ของ Sony นะครับก็คือเลนส์ DSLR ของ Sony เนี่ย เอามาใส่ได้ไหมนะฮะก็ต้องบอกว่าเอามาใส่ได้โดยการต่อผ่านอะแดปเตอร์นะครับ Sony จะออกตัว LAEA4 นะครับเป็นเบอร์ 4 นะครับ LAEA4 เนี่ยนะฮะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับที่มีระบบ Auto Focus เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้คู่กับ LAEA4 คุณสามารถจะเอาเลนส์ Alpha เนี่ยมาใส่ แล้วการทำงานก็จะเป็น Auto Focus นะครับตัวเลนส์ทางยาวโฟกัสเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเพราะว่ามันเป็น full frame อยู่แล้วนะก็สามารถที่จะทำงานกันได้เต็มระบบนะครับหรือบางคนบอกว่า full frame แล้วนะครับแปลงเอาเลนส์ตัวอื่นมาใส่ได้ไหมเอาเลนส์ Leica เอาเลนส์ Voigtlander นะครับหรือว่าเอาเลนส์พวกที่เป็นเมาส์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Canon หรือ Nikon เองเนี่ยต่อผ่านอะแดปเตอร์ได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้นะครับการต่อผ่านอะแดปเตอร์เองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานเลนส์พวกนั้นเนี่ยคู่กับกล้องตัวนี้ได้เลยนะครับโดยที่ว่าเวลาที่ทำงานเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ามันเป็น manual focus นะครับเราปรับโฟกัสเองแต่ว่า คนส่วนใหญ่ที่ใช้กล้อง Leica ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเลนส์ Leica เองเนี่ยมันก็จะเป็นเลนส์ manual focus อยู่แล้ว เอามาใส่ได้เลยต่อผ่านอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็เวลาที่โฟกัสเนี่ยผมว่ามันง่ายกว่าระบบ range finder แบบเดิมด้วย คือปกติเองเนี่ยนะฮะถ้าเป็น Leica ก็จะใช้ range finder แบบที่ว่าใช้กระจกมาซ้อนกันนะฮะเอาภาพมาซ้อนกัน แต่ว่าตัว Sony ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขามีระบบ peaking level นะครับซึ่งโฟกัสง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเร็ว นะฮะรวมถึงมันสามารถจะ magnify จุดโฟกัสขึ้นมาได้ คุณสามารถที่จะขยายจุดโฟกัสขึ้นมาได้ว่า จุดที่คุณต้องการโฟกัสเนี่ยมันโฟกัสเข้าหรือยัง in focus ไหมนะครับหรือว่ามันหลุดโฟกัสมากน้อยแค่ไหน การขยายขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะเช็คจุดโฟกัสได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำครับ ตัว grip ของ Sony A7R เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าจับถือได้ค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็เต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียวคือ grip ของเขาเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะนูนขึ้นมานะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร่องนิ้วนะครับก็จับถือได้ กระชับนะครับแล้วก็ ที่ตัว grip นะฮะเขาจะมีสัญลักษณ์ NFC นะครับก็แน่นอนกล้องตัวนี้มีระบบ NFC มาให้ด้วย รวมถึงระบบ Wi-Fi นะฮะเวลาที่เราต้องการจะเชื่อมต่อตัวกล้องกับโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตที่มีระบบ NFC เราก็แค่เอาโทรศัพท์มือถือมาแตะที่ตัวกล้องตรงนี้นะครับเขาก็จะเชื่อมต่อกันได้เองอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่มี NFC เราก็ สั่งผ่านระบบ Wi-Fi คือ Connect ผ่านระบบ Wi-Fi ปกติก็ได้นะครับ การที่เขามีระบบ Wi-Fi เนี่ยตัวกล้องมันก็จะมีแอปพลิเคชัน คือกล้องตัวนี้สืบเชื้อสายมาจาก Sony Nex นะครับ Sony Nex เนี่ยเป็นกล้องที่ลงแอปพลิเคชันเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นกล้อง Alpha 7 ก็ลงแอปพลิเคชันเพิ่มได้เหมือนกัน คุณสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะฮะ โดยที่ว่าเวลาที่เราลงที่ตัวกล้องแล้วเนี่ยนะครับ ตัวกล้องเราก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆตามแอปพลิเคชันที่ทำได้ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นแอปพลิเคชันอย่าง Time Lapse นะครับ การถ่าย Time Lapse เพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าไอ้ตัวนี้เองเนี่ยมันไม่มีเมนูของ Time Lapse นะฮะ มันถ่าย Time Lapse ได้ไหม เราสามารถที่จะลงแอปพลิเคชัน Time Lapse เนี่ย มาในตัวกล้องนะครับ แล้วก็ใช้งาน Time Lapse จากตัวกล้องได้นะครับ รวมถึงแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็มีให้เลือกใช้ทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์นะฮะ ลองเล่นกันดูได้นะครับ ส่วนการทำงานอย่างอื่นนะครับของตัวกล้องเนี่ยนะครับ เมนูนะครับ เมนูของเราเนี่ย custom ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ คือเมนูทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างของตัวหน้าจอที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับตั้งได้ว่าจะให้มันโชว์หน้าจออะไรขึ้นมาบ้าง หรือว่าโชว์ข้อมูลอะไรขึ้นมานะฮะ การ วางตำแหน่งของตัวปุ่มนะครับ ผมถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว คือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะ control ได้ด้วย 2 นิ้วนะฮะ ก็คือทั้งนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้นะครับ แล้วก็ body ของเขาเนี่ยเป็น weather seal เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะ solid นะครับ แล้วก็ใช้งานกระชับเลยทีเดียวครับ เท่าที่ได้ลองใช้ตัว Alpha 7 นะฮะทั้ง 7 และก็ 7R นะฮะก็ต้องบอกว่ามันเป็น mirrorless full frame ที่ทำออกมาได้สมบูรณ์จริงๆนะครับแต่ว่าเรื่องของไฟล์ภาพเองเนี่ยต้องขออนุญาตไว้ก่อน เพราะว่ากล้องที่ได้มาทดสอบเนี่ยนะฮะมันเป็นตัวที่เป็น pre-production คือยังไม่ใช่ตัวขายจริงนะครับเพราะฉะนั้นไฟล์ภาพเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันครับว่าเวลาที่ตัวกล้องออกมาขายจริง ๆ แล้วนะครับมีตัวสมบูรณ์แบบออกมานะฮะได้ทดสอบกันอีกครั้งนะครับและเอาไฟล์ภาพมาดูกันในตอนต่อไปครับผมขอบคุณสำหรับการรับชม Tech Chill ในตอนนี้นะฮะพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ